เอาล่ะมีอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจก็คือว่าในช่วงที่คุณธนาธรไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีความมั่นคงมาตรา 116 แล้วก็อีก 2 มาตราที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีก่อนเนี่ยนะครับมีตัวแทนจากสถานทูตใน 12 ประเทศนะครับเข้าร่วมฟังการรับทราบข้อกล่าวหาคุณธนาธรด้วยวันนี้ท่านนายกก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับโดยบอกว่า ได้มีการมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศไปติดตามและพูดคุยกับสถานเอกอัครราชทูตเพราะว่าตัวท่านเองได้ไม่ทราบว่ามีความขัดแย้งแต่ก็ยืนยันนะครับว่าได้ปฏิบัติการตามรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายไทยไม่ว่าจะคดีเก่าหรือว่าเป็นคดีใหม่ก็ตามอย่างคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2558 ที่ยังมีการใช้คำสั่งคสช.อยู่ซึ่งเป็นช่วงที่บ้านเมืองไม่เรียบร้อยจึงจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษแล้วก็ย้ำด้วยว่ากระบวนการขึ้นศาลทหารเนี่ยมีมานานหลายสิบปีแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมีการจัดตั้งในสมัยที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับซึ่งก็ถือว่ามีความจำเป็นกับสถานการณ์บ้านเมืองด้วย
นะท่านนายกนะครับขยายความว่าต่างประเทศก็ต้องคุยกันต่อไปให้เขาเข้าใจในประเด็นเหล่านี้ด้วยไม่อยากให้เอามาพันกันไปพันกันมาและมองวัตถุประสงค์ของคนที่เชิญคนที่มาและคนที่นำมาด้วยผมไม่อยากให้คนไทยไปคล้อยตามมากนักเพราะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมของเราเองถ้าเราไม่เชื่อมั่นและยึดถือในกระบวนการยุติธรรมของเราก็จะเป็นโอกาสที่จะมีใครเข้ามาแทรกแซงได้นะโดยหวังดีนะครับด้วยความหวังดีและไม่หวังดีไม่รู้เหมือนกันจึงจะต้องทำความเข้าใจกันต่อไปนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวด้วยนะคะว่าขอให้ช่วยกันลดความขัดแย้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งเราจำเป็นต้องแก้ปัญหาภายในประเทศให้ได้เพื่อต่างชาติเข้ามาแทรกแซงเพราะเป็นเรื่องกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของเราดังนั้นเราต้องภูมิใจในความเป็นชาติของเรา
ครับผมฟังเสียงท่านนายกกันหน่อยครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวแทนทูตจริงหรือเปล่า ตอนนี้ให้กระทรวงการต่างประเทศเขาติดตามอยู่นะครับพูดคุยกับเอกอัครราชทูตต่างๆ ผมก็ไม่อยากให้เป็นการความขัดแย้ง นะเราก็จำเป็นต้องอยู่ในโลกใบนี้เช่นเดียวกันนะผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยไปคล้อยตามมากนักนะเพราะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการธรรมของเราเองนะครับไม่เชื่อมั่น ไม่ยึดถือกระบวนการธรรมของเรา มันก็เป็นโอกาสที่ใครจะแทรกแซงเข้ามา มันก็ด้วย ความหวังดีไม่หวังดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ทำเข้าใจกันต่อไปนั่นเองนะ
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จากที่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ก็จะเริ่มกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
จากทั้งคอมเมนต์ของนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวต่อไปจะมีคอมเมนต์ของท่านรัฐมนตรีดอนด้วยนะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศแต่ทีนี้
ใช่ครับ
ท่านนายกต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะว่ามันต้องไปดูข้อเท็จจริงในรายละเอียดด้วยเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ทูตเขาไปนะครับทางทูตไปแต่ว่าไม่ได้เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมก็คือการไต่สวนนั้นเนี่ยก็ไต่สวนกัน
ครับ
ระหว่างคุณธนาธรกับคุณศิวรา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจึงได้ขออนุญาตนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปซักถาม นะครับกับทางพลเอกศิวราซึ่งท่านก็พันตำรวจเอกศิวราพลตำรวจเอกศิวราซึ่งท่านก็ยอมนะฮะก็อาจจะเพื่อต้องการความโปร่งใสก็เป็นไปได้
ครับ ใช่ ครับ
แล้วทีนี้มันไม่ใช่เรื่องของการเข้ามาแทรกแซงนะฮะกระบวนการยุติธรรมและท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติศาลทหารที่ถูกใช้ดำเนินการกับพลเรือนนี้เพิ่งเกิดขึ้นในรัฐบาลของท่านนะฮะไม่ใช่ของที่มีมา 10 ปีอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
กับ2ก็คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา
สังเกตการณ์
สังเกตการได้
ใช่เป็น
อืม
นะฮะ
เรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
คือ
ฮะ
ในสถานการณ์ในต่างประเทศเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะถ้าเป็นสถานทูตไทย
ครับ
แล้ว เรามีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการเนี่ยแล้วถ้ามีเหตุการณ์วิกฤตเกิดขึ้นในประเทศนั้นบางทีความคือการปกป้องซึ่งผลประโยชน์แห่งชาติของประเทศที่เราไปทำงานแบบที่เราเข้าไปอยู่มันก็เป็นเรื่องปกติที่
อืม ครับ
เขาอาจจะเข้าไปสังเกตการณ์เพื่อดูทิศทาง แนวโน้ม
อืม
แบบนี้แต่ว่าในจุดยืนนั้นไม่ได้มีความ เข้าไปแทรกแซงใน
ใช่
ครับ
กระบวนการ
ครับ
ยุติธรรมแต่อย่างใด
คือหนึ่งไม่ได้แทรกแซงไม่พออาจารย์เขาไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรออกมานะ
ใช่
อืม
เขาก็ไปฟังแล้วก็ไม่มี
ครับ
statement ไม่มีอะไรออกมานะครับก็ถือว่าเป็นสภาวะที่พึงกระ
อืมอืม
พึงกระทำได้
ทำได้นะฮะ
ครับครับแต่ว่าเวลามีทูตไปฟังในคดีเกี่ยวความมั่นคงแบบนี้แล้วประชาชนสนใจเนี่ยภาพที่ทูตไปให้ความสนใจกับคดีแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดภาพลบกับไทยหรือเปล่าฮะเวลาแบบโหไปทั้ง12ประเทศเนี่ย
โทษนะฮะเรื่องของการขึ้นศาลพลเรือนขึ้นศาลทหารเนี่ยหลังจากที่มีการเลือกตั้งมันไม่ใช่เรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันพิเศษมากๆถ้าเป็นคดีปกติทั่วไปเขาคงไม่ไปหรอกฮะเชิญมาเขาก็คงไม่ไป
อืม อ่า ภาพนี้ก็สะท้อนให้เห็นสถานการณ์ในไทย
แต่รัฐบาลต้องคิดมุมบวกก็ได้นะคะ
ครับ
คือถ้าเกิดในเคสแบบนี้แล้วทำมีความชัดแจ้งในกระบวนการพิจารณาอย่างถูกต้อง
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสถึงแม้จะขึ้นศาล
อืม อืม
ทหารก็จริงหรือข้อกล่าวหาก็จริงแต่ถ้ามันมีการพิสูจน์แล้วว่าเป็นกระบวนการที่ถูกต้องมันก็จะทำให้นานาอารยประเทศเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะ
โปร่งใสได้แล้วก็แถมเชื่อถือได้ด้วยมันก็มองในมุมบวกได้เหมือน
ได้รับการยอมรับด้วย
อืม
กันค่ะ
ครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้พูดถึงประเด็นนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามีท่าทีที่เตรียมจะเชิญทูตนะครับมา ฟังคำชี้แจงจากกระทรวงการต่างประเทศโดยตรงแล้วก็พูดถึงจรรยาบรรณมีการพูดถึงในลักษณะที่ว่าการกระทำแบบนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการเสียมารยาททางการทูตนะฮะ คุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับบอกว่าแม้แต่ในบ้านเขาก็ยังไม่ทำกันเลยแต่มาทำบ้านเราจึงต้องขอความร่วมมืออย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะว่ามันผิดหลักการทูตของสหประชาชาติที่สถานทูตเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของกระบวนการยุติธรรมจะทำได้กรณีเดียวก็คือว่ากรณีคนของเขามีเรื่องในบ้านเราเป็นกรณีเดียวที่สามารถทำได้ในหลักการสากลแต่นี่ไม่ใช่คนของบ้านเขาไม่มีประเทศไหนเขายอมเขาไม่ทำกัน
นี่ฮะอาจารย์ผมงงกับท่านดอนนะท่านดอนคิดว่าเขาเข้าไปสืบสวนสอบสวน ในห้องอยู่ด้วยเหรอฮะ
เข้าไปอยู่ในกระบวนการเลย
นะฮะข้อที่หนึ่งฮะอันนี้ผมงงมากเลยนะฮะบอกว่าแม้แต่ในบ้านเขาเนี่ยยังทำไม่ได้เลยเขาทำได้นะครับ
ครับ
มัน คือแม้กระทั่งถ้ามันมีกรณีของคนไทยไปในต่างประเทศถ้าสถานทูตอื่นเขาสนใจในกรณีที่เกิดขึ้นเขาก็ย่อมยินดีที่ย่อมที่จะไปสังเกตการได้นะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ยังบอกว่าผิดหลักการทูตของสหประชาชาติรู้สึกสหประชาชาติเขาไปไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ UN ไปค่ะในรายชื่อ
เห็นทำหนังสือไปที่สน.ปทุมวันด้วย
ครับ
ใช่
ครับ
ว่าจะไป
ใช่
นะฮะ ฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อนิดนึงนะครับท่านดอนบอกว่าเมื่อเกิดกรณีเช่นนี้จึงต้องมีการทำความเข้าใจกันทั้งเรื่องหลักการและเรื่องจรรยาบรรณมันอยู่ในหลักปฏิบัติพื้นฐานที่สถานทูตต้องรับทราบซึ่งกระทรวงก็เคยมีหนังสือเวียนไปแล้วครั้งหนึ่งและเคยให้เอกอัครราชทูตแต่ละประเทศมาทำความเข้าใจว่าเรื่องประเภทนี้ไม่ใช่เรื่องพึงปฏิบัตินะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้น
ฮะ
เขาไม่ปฏิบัติกันแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของเราเราไม่เคยทำกับใครประเทศอื่นๆก็ไม่ทำเช่นนี้กับประเทศไหนไม่เคยมีหลักปฏิบัติการเข้าไปเก็บข้อมูลในห้องไต่สวนและที่ถูกที่ควรหากอยากจะรู้ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรก็ให้อยู่นอกสถานีตำรวจการเข้าไปเก็บข้อมูลไม่ใช่เข้าไปนั่งฟังไม่มีทางที่ประเทศไหนๆจะทำได้โดยเด็ดขาดไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีทางที่เขาจะให้เกิดขึ้นนะฮะ
เมื่อถามว่าการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการดิสเครดิตประเทศไทยหรือไม่นายดอนตอบว่าจะบอกว่าดิสเครดิตได้อย่างไรเอาเป็นว่าเราแตกต่าง <laughs> คือเราง่ายเหลือเกินเขาคิดว่าอยากทำอะไรก็ได้ในบ้านเมืองเรา ต้องถามประชาชนคนไทยว่าใครจะทำอะไรก็ทำได้มันเหมาะหรือไม่ในความรู้สึกของคนไทย
ครับ ถามต่อไปนะครับว่าหากคนของเขาเนี่ยคนของเราหมายถึงคนในประเทศไทยเนี่ยไปเชิญมาเขาจะมีความชอบธรรมในการเข้าร่วมสังเกตการณ์หรือไม่คุณดอนบอกแบบนี้นะครับว่าตามหลักการเนี่ย เชิญไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางสถานทูตเขาต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามหากมีกรณีเกิดขึ้นมีข้อสงสัยสถานทูตสามารถที่จะสอบถามมายังกระทรวงการต่างประเทศได้โดยตรงว่าสามารถไปร่วมสังเกตการณ์ได้หรือไม่อันนี้เป็นหลักที่ปฏิบัติกันทั่วโลก
นะฮะสิ่งที่อาจารย์คุณดอนพูดเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่ในบัญญัติในข้อตกลงเวียนนา
ย้อนแย้ง
ครับ
ค่ะ
ก็คือเขาจะใช้สิ่งเรียกว่าความเข้าใจที่เป็น
ปฏิญญาสากลโลก
ต่างตอบแทนกัน
อือฮึ
นะฮะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราไม่เคยไปทำแล้วคาดหวังว่าคนอื่นจะไม่ทำอันนี้ผมแปลกใจ
ครับ
อือฮึ
นะฮะผมคิดว่าในหลายๆครั้งเนี่ยผมว่ากระทรวงต่างประเทศกลับไม่ค่อยมีความสนใจเรื่องของสิทธิมนุษยชน
อืม
อะไรพวกนี้มากซะยิ่งกว่านะฮะแต่จะเอาตรงนั้นมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ
ครับ
ข้อมูลเนี่ยก็คือว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในช่วงที่มีการไต่สวนอันนี้มาจากการให้คำสัมภาษณ์ของท่านพลตำรวจเอกศรีวราเอง
อืม ใช่ครับ
นะฮะว่าเข้าไปที่หลังแล้วก็มีการพูดคุย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
สอบถามประเด็นต่างๆกัน นิดหน่อยนะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณดอนกันเลยดีกว่านะครับ
แล้วก็ ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีที่คนในประเทศของเราไปเชิญเขาอะค่ะคือเขามีความชอบธรรมที่จะไปได้ไหมอย่างคุณธนาธรเขาก็ไปเชิญมาอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้สิฮะ อันนี
คือตามมารยาท
้ ตามหลักว่าไม่มีการเชิญนะมันเชิญไม่ได้ตามหลักแล้วนะฮะเพราะนี่เป็นเรื่อง กระบวนการยุติธรรมโดยด้วย เพราะฉะนั้นทางสถานทูตเองเขาก็ต้องเข้าใจ โดยหลักที่จะปฏิบัติกันในหลายประเทศเนี่ยถ้ามีกรณีที่ สงสัย นะไม่แน่ใจไม่กระจ่างสถานทูตก็จะถามกระทรวงต่างประเทศ นะฮะสถานทูตต่างๆนะฮะ ก็ถามว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยโอเคยกตัวอย่างเรารับเชิญได้รับเชิญ นะสถานทูต จะไปได้ไหมนะฮะ กระทรวงต่างประเทศจะว่ายังไงหรือรัฐบาลจะว่าไงอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะต้อง ก็เรียกว่าตามไม่เพียงแต่มารยาทแต่ตามหลัก ระเบียบกฎเกณฑ์ปกติที่ปฏิบัติกันทั่วโลกนะฮะ
ครับ
นะฮะอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ติดใจนิดนึงอะค่ะตอนที่คุณดอนบอกว่าเราเนี่ย แตกต่างจากที่อื่น ต้องเข้าใจระบบด้วยว่า
ฮะ
ในบ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ต้องถามประชาชนคนไทยว่าใครจะทำอะไรได้ไหมยอมได้ไหมที่เป็นแบบนี้
ครับ
นะฮะ
ไอ้คำว่าเราแตกต่างเนี่ยกำลังจะบอกว่าระบอบที่เราเป็นอยู่รูปแบบเนี้ยกระบวนการแบบเนี้ยเป็นลักษณะพิเศษใช่ไหมคะ
อืม อ่า
ใช่ฮะ
อันนี้
เฉพาะในประเทศไทย
โดยเฉพาะในประเทศไทยซึ่งแต่เวลา
ฮะ และ
นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะบอกว่าเราเนี่ยยึดหลักสากลเรากำลังเข้าสู่กระบวนการแบบประชาธิปไตยที่สากลยอมรับหลักการทั่วไปนิติรัฐนิติธรรมโปร่งใสทุกอย่างเราบอกว่าเราเนี่ยตามหลักสากลก็น่าจะต้องในฐานะผู้บริหารสูงสุดของรัฐบาล
อืม อืม ครับ ครับ
ต้องคุยกันใช่ไหมฮะ
ต้องคุยกับรัฐมนตรี
อืม
ต่างประเทศหน่อย
นะฮะแต่จริงๆสิ่งที่คุณดอนพูดเนี่ยอยู่ในใจของคนเหล่านี้แหละนะฮะว่าเราแปลก
ฮะ ครับ
เราแตก
เราแตก
อืม
ต่าง
ต่างใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เพราะเราแปลกเราแตกต่างเขาก็เลยมาขอดูความแตกต่างของเราคิดอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ได้คิด
อา
หรือเวลาบอ
ในมุมบวกได้ค่ะ
ครับ
กว่าเราเป็นสากลเนี่ยเขาก็อยากจะมารู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นกระบวนการสากลแบบไหนนะ
อา ครับ
แต่สิ่งที่ค่อนข้างเป็นห่วงเนี่ยก็คือประโยคที่ท่านอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ก็พูดไปแล้วเนี่ยนะว่าเราแบบต้องถามประชาชนคนไทยว่าใครทำอะไรก็ได้มันเหมาะสมหรือไม่ในความรู้สึกของคนไทยอันนี้ไม่เหมาะสมเลยในฐานะที่เป็นทูตแล้วมาพูดแบบนี้
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าการตัดสินใจไปมันเป็นการตัดสินใจของคณะทูตของเขาที่เขาเดินทางไป
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะคุณจะดึงเอาประชาชนที่ไม่เห็นด้วยมาเป็นคู่ขัดแย้ง
ครับ
กับกลุ่มประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปกติที่
อืมอืม
ทางประชาคมโลกเนี่ยเขาให้ความสนใจกับกรณีนี้ที่มันเกิดขึ้นมากับหัวหน้าพรรคที่ได้รับเสียงเป็นอันดับ3นะ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณดอนเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่พูดเรื่องจรรยาบรรณมารยาทกับบรรดา ตัวแทนทูตของ
อุปทูตตัวแทน
ครับ
ประเทศอื่นๆแล้วมันไม่เหมาะสมแล้วเนี่ยการดึงเอาประชาชนเข้ามา
ทูต
อืม
เป็นคู่ขัดแย้งนี่เป็นเรื่องที่ แม้จะมีเวลาอยู่ประมาณเดือนกว่าเนี่ยเปลี่ยนได้ก็ดีฮะ
ครับ
นะฮะ
มีความเห็นมาจากฝากฝั่งการเมืองด้วยนะครับอย่างพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่กระทรวงการต่างประเทศมีท่าทีแบบนี้ต่อคณะทูตที่เข้ารับฟังแล้วก็สังเกตการกรณีคุณธนาธรไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับโดยบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศต้องทำความเข้าใจในบทบาทของตนเองเพราะเราเป็นประเทศที่เปิดตัวเองคบกับนานาอารยประเทศควรใช้หลักสากลที่ทุกฝ่ายยอมรับได้การที่เรามีการดำเนินคดีกับหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่งในเรื่องที่เกิดขึ้นมากว่า4
ท่านภูมิธรรม
ปีแล้วซึ่งนานาประเทศเขาก็สนใจที่จะเข้ามาดูไม่ใช่เรื่องที่ผิดจรรยาบรรณอะไรคุณดอนอาจจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ชัดเจนมากขึ้นนานาประเทศเพียงแต่สงสัยว่าเหตุใดเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมาเหตุใดพลเรือนจึงต้องมีการขึ้นศาลทหารนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้หากกระบวนการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเข้าใจในบทบาทของตนเองก็จะมีหน้าที่ทำความเข้าใจเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความผิดอะไรแล้วเหตุใดจึงต้องเข้าไปดำเนินการตามกระบวนการที่ผิดแผกแตกต่างไปจากกระบวนการปกติความจริงแล้วท่านควรที่จะเข้าไปทำความเข้าใจไม่ใช่เข้าไปบอกว่าเขาเนี่ยมาแทรกแซงเพราะเขาเองหมายถึงคณะทูตนะครับยังไม่ได้แสดงออกอะไรเลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีใครที่จะไปเชิญเขาด้วยหากว่าคณะทูตเขาสนใจก็จะมาสังเกตการเพราะว่าคณะทูตเป็นประเทศอารยะเมื่อเห็นสิ่งที่มีการละเมิดสิทธิ์เขาก็ต้องเข้าไปดูนี่คือหลักสากลทั้งนี้การที่บอกว่าจะไปเชิญเขาเพื่อที่จะมาถกเรื่องจรรยาบรรณนั้นตนคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรท่านควรที่จะเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างของแต่ละฝ่ายดีกว่านะฮะ
นะฮะคุณภูมิธรรมก็น่าจะพูดได้ชัดเจนทีเดียวนะฮะ
นี่ ชัดเจนเลยค่ะ ประโยคนี้ก็คือพูดได้ชัดเจนเลย
ครับนะฮะไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้วครับทีนี้เมื่อกี้อาจารย์วิโรจน์พูดถึงพลตำรวจเอกศิวรานะครับรังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวท่านเองเนี่ยนะครับวันนั้นก็เจอกันด้วยแล้วก็ได้รับเสียงต้อนรับจากประชาชนมากพอสมควรนะครับก็บอกแบบนี้ว่าคุณธนาธรในคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานหากมีประเด็นต้องสงสัยก็จะมีการออกหมายเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมเนื่องจากว่าคดีนี้มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด15คนด้วยกันแต่ว่าบางคนได้ออกหมายเรียกไปแล้วแล้วก็ส่งทนายเข้ามาชี้แจงไปแล้วส่วนกรณีที่ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดคดีนี้จึงต้องมีการขึ้นศาลทหารนะครับก็อธิบายว่าเป็นคดีความมั่นคงที่เกิดขึ้นระหว่างประกาศของหัวหน้าคสช.มีการระบุไว้อย่างชัดเจนแต่ว่าขณะนี้ได้มีการยกเลิกคำสั่งไปแล้วซึ่งคุณธนาธรสามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลทหารให้โอนคดีนี้ไปพิจารณาในศาลพลเรือนได้แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ว่าศาลทหารจะมีดุลยพินิจต่อเรื่องนี้แบบใดแต่ยืนยันว่าสามารถที่จะยื่นคำร้องได้นะครับ
นะคะใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
นะฮะ
นะ
ใช่
ฮะพลตำรวจเอกศิวราก็กล่าวว่ากรณีวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตและองค์กรระหว่างประเทศมาร่วมสังเกตการณ์ที่สถานีตำรวจ นครบาลนะ ปทุมวันนะครับซึ่งสามารถทำได้นะและท่านก็บอกว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นไปด้วยดีทางคณะทูตก็มีคำถามว่าจะดำเนินการไปแค่ไหนทำไมช้าทำไมต้องขึ้นศาลทหารซึ่งทางเราก็ชี้แจงไปหมดแล้วนี่ขนาดพี่ศรียังเข้าใจ
ปทุมวันครับ ครับ
เป็นคน
ธรรมเนียมการทูตนะฮะ
<laughs> เป็นคนให้เข้าไปเองด้วย
แล้วก็
แต่ว่า
ซ้ำ
ครับ
ผมคิดว่าไม่มีคอมเมนต์อะไรออกมาจากทางคณะทูตที่ไปก็แปลว่า happy
อืม
นะครับกับสิ่งที่
ครับ ใช่
ดำเนินไปนะครับแล้วก็
คือวันนั้นผมไปดูคุณธนาธรขึ้นไปที่สน.ปทุมวัน
อืม
ก็จะมีคณะทูตอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับนั่งรออยู่แล้วสักพักหนึ่งพอพลตำรวจเอกศิวราเนี่ยมีการสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาคุณธนาธรที่ชั้น2เสร็จสิ้นก็มีการเชิญคณะทูตขึ้นไปที่ชั้น2เพื่อให้มีการซักถามกันซึ่งการซักถามเท่าที่สอบถามจากทั้งสองฝ่ายก็มีประเด็นอย่างที่ข่าวนำเสนอไปก็คือ
ใช่ใช่ อือฮึ
ฮะ
ว่าคดีทำไมล่าช้าทำไมต้องขึ้นศาลทหารจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงอย่างไรก็มีประเด็นเหล่านี้เท่านั้นเอง
นะฮะแล้วก็ท่านศิวราก็รู้สึกว่าทำให้โปร่งใสดีกว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
ลองคิดดูถ้าสมมติบอกว่าไม่เกี่ยวแล้วไปพูดใส่หน้าเลยว่านี่มันเรื่องภายในของเรากระบวนการของเรา
ไม่
ครับ
มีมารยาทมีจรรยาบรรณไหมอะไรทำนองนี้ลองคิดดูฮะในหนังสือพิมพ์พาดไปทั่วโลกเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะไหนนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เอาละ